ไม่มั่นใจเหรอคะ อืมจริงๆถ้านอกจากว่า รูปร่างหน้าตาอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยแต่ก่อนจะไม่ค่อยมั่นใจภาษาของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยภาษาไทยอะไรเงี้ยไม่ค่อยมั่นใจ
ฮะ
ใช่แต่ว่าหลิงว่า proud to be you ก็คือในรูปแบบของเราก็คือ รักตัวเองที่ไม่ได้เป็นคน perfect ยอมรับความ
ไม่ perfect
ไม่ perfect ของตัวเองใช่ค่ะ
เออครับเพราะว่าทุกคนไม่ได้สมบูรณ์แบบอยู่แล้ว 100%
ใช่ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ เออเพราะฉะนั้นยอมรับตัวเองในความไม่ perfect บางทีเรื่องของภาษาบางทีมันฝึกมันฝนกันได้ และตอนนี้ก็พูดออกมาได้แบบว่าชัดมากๆ ใช่ไหมฮะทุกคน เพราะฉะนั้นเราจะขอคำยากหนึ่งคำให้พี่หลิงได้ทาย
เช้าฟาดผัดฟัก
เย็นฟาดฟักผัด
ฟักผัด
อย่าเลย โอเคน้องออมบ้างฮะน้องออม
โอเค น้องออมนะคะ
ค่ะ proud to be you สำหรับออมคือออมคิดว่า คนที่รักตัวเรามากที่สุดก็คือตัวเราเองค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่รักตัวเอง เราไม่ภูมิใจในตัวเองแล้วใครจะรักเราล่ะนึกออกไหม
อืมจริง
แล้วก็สิ่งดีๆ มันมักจะเริ่มต้นจากการที่เรารักตัวเองเสมอ เพราะฉะนั้นก็ proud to be you นะคะ รัก yourself เยอะๆ love yourself เยอะๆค่ะ
ครับปรบมือให้หน่อยได้ไหมฮะ ส่งเสียงให้หน่อยได้ไหมครับ